สวัสดีครับพี่น้องมนต์ชีก็ใต้ดังแดงนะครับวันนี้จะมาทำกุ้งฝอยอ่าก้อยกุ้งฝอยใส่มดแดงมันเลื่อมนะครับแซ่บๆนะครับกับบ่าววันนะ เดี๋ยวก่อนนะมนก็จะ เตรียมเอา เอามดแดงที่บ่าววันเอามาเนี่ยฮะก็ใส่ลงไปในนี่เลยนะครับ นี่เลย อันนี้คือมดแดงนะครับเนาะ
แล้วทำเอาไหนวะด้วย
อันนี้
นั่นมันมุน
เออหู้ก็
เดี๋ยวนั่นมีไข่
ทำลาดเลยมั้ง ใส่กุ้ยาแล้วมั้ยใส่อันนี้นี่มีน้ำปุ่นเนี่ยข้าวคั่ว มีทั้งไข่ด้วยนะครับมดแดงแล้วก็ก้อยกุ้งด้วยฮะแซ่บๆเลย
เห็นเยอะ
เออน่าข้าวคั่วเออพอก่อนก็ได้มั้ง ต้องความเงียบๆหน่อยแล้วก็ผักชีครับ
น้ำปลา
น้ำปลากระโดด พริกป่นครับพริกป่นเยอะๆเลยครับ อืมผักเครื่องเคียงก็จะมีนี่เลย ผักกาดจอง นะครับ ทีนี้ก็
ขยำเนี่ย
ขยำเลย นะครับไอ้ปังเปิดไอ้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 นั่นหน่อยถ่ายคลิปว่าถ่ายนั่นหน่อยหัน
เอานี่ ใช้อีหนึ่งหมดแดงนะนี่เอ๋เนี่ย
เออนั่นแหละ อือ
หมดยาครัว
เนี่ยน้ำ
อะไรให้
เออ จีเจ็บไปหรอมั้ง นี่จี นี่โค
เออ <laughs> เจ็บเจ็บเจ็บ กินดูก่อนถ้ามันไม่เปรี้ยวก็ใส่มดแดงอีก มดแดงมีอีกถุงนึงครับถือมากันเลยนั่น
กินเอากันหน่อย
กวาง กุ้งก็คือช้อนออกมาสดๆเลยครับ อ่ารู้ค่ะลืมซื้อข้าวเหนียวมามั้ง
แลบแลบนั่นนะ
นั่งนวลทำมีไว้นั่นใช่หรอ
มันคากินเสี่ยงเสี่ยงหื
ไปเชี่ยงอ่ะ
มันเป็นทางหรอ
สามานอนมือ
ส้มจาง ส้มจางอยู่
สามานอนมืออ่ะเออมือ มือ
ยัง หน้ามันหูจักหรอเจ้านั้นสามารถในหูจักกันมาก็บางแทงหรอทำนั่น
หัวยา
อ่ากึดกวางไง อ่าชิมชิม
หมดก็เหลืองนะ
เป็นยังไง ชมลูกเมียนมั้งหนอบเมียนนะ
หมดในเมียน่ะ
อืมคือมาอยู่ตรงไหนได้มั้ย มาใส่ขี้มาใส่น่ะ
อ่ะเช้ากันก็จะเช้า
เดี๋ยวชื่อว่าเขาบุกเขาหลวล้างมือเขา อืมกินละ
สวัสดีครับ นี่ครับ ก้อยกุ้งครับ
ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง
อืม
อืมนั่นแหละ น้ำปังยุงปูนะมะ นั่นแหละ
<laughs> มีหมดนี่นะ
อืม อืมไป
อ่า
ฝังไปนะ
กุ้งสดสด
อืม
เปรี้ยวเลยเมียมดเหลียง เอาอย่างฮะ
อ๋อ
เปีย น้ำปังจางอยู่บ้านบ้านอ่ะ อืมน้ำปังจางอีกนิดนึงครับพอ ผักกาดผักกาด ผักกาดจ่อใบม่วนนะฮะเนี่ย อันนั้นคือเขาเรียกผักกาดจ่อที่บ้านมนนะฮะเขาเรียกมันแบบว่าเป็นผักพายน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาไปห่อกุ้ง
เยี่ยม
มามาใครกินได้กุ้งดิบก็ ไปยุ่งกูนะ
เยี่ยมจื้อสองกำอ่ะ
ตั้งกำไดขึ้นไม่เอาใส่จ้อมกัน นั่นไหนกันผมพูดนะ ไม่รู้ตู้หาปะเขา <laughs> เอาเปล่า ลมแรงมากอ่ะ เออ ผักก็เยอะแยะไปหมด อืมชุดมากนะนั่นนะ บรรยากาศดีๆครับอืม บอกว่าคนหากุ้งนะครับวันนี้ เปรี้ยวแล้วก็มันจะไม่หอมไม่หมดไม่หมดแรงด้วยนะครับ เฮ็ดเมียงเลย เมียงกุ้งสด ใส่มดแดง
อ๋ออยู่อย่างนั้น
<laughs> ได้อยู่ ไอ้วูนะชอบกินกันนะ
เมื่อกี้เลยอยู่หามันเนี่ยจะนั่นมันแล้วหรอ
ไปได้หมด
ตัวเลยนะ
ตัวอะไรวะ
เออ มีหมดแรง อะไร ก็ไม่มีสองอัน มีหมดแรง
อ่ะกับพ่อมา
มันออกมันมันออกไปเลยไงบ้าง
มันป่อง
กับพ่อกันเหรอ
มันป๋องอ่ะ
จ่องมือ
อืม
นี่เจ้านั้นมา
เอาขึ้นช่อนผงแทง ขึ้นช่อนผงเหรอ
มันตายถึงทางเลย
ตายแล้ว
กินได้เยอะ อืม เปรี้ยวจริงๆนะฮะ อืม โอเคครับพี่น้องนะม้วนซิ้วก็ใต้หลังแดนก็จะลาพี่น้องก่อนครับสำหรับคลิป กินก้อยกุ้ง นี่หมดเหลียงนะครับ
ทำเลยฮะที่
สุดยอดมากๆยอมมาอิ่มมาเนี่ยอิ่มก็กินอีกอะ ง่วงเหรอ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามม้วนชีวิตคนใต้หนังแดงนะครับกับบ่าววันแล้วก็บ่าวปังนะฮะน้องดืนก็มาวันนี้แต่ว่าน้องดืนเขาไม่ไม่กินกุ้งสดนะฮะเขาก็เลย ไม่มาออกคลิปด้วยนะครับ เรียนนำอยู่ข้างบนนู่นนะ นะครับนี่ครับบรรยากาศ สวยๆนะคะก็มีสะพานมีอะไร รู้ อะไรเว้ยอ่ามีหมดแล้ว อ่า
ไม่รู้แรงจัด
อะไรเว้ย โอเคครับโอเคโอเคโอเคขอบคุณครับ